สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่งานเกษตรมขนะครับ
ใช่เราอยู่ที่งานเกษตรมข
แล้วเราจะไปไหนกันก่อน
นี่ไง
ตอนนี้เราก็จะไปที่ บ่อจระเข้นะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกับที่ประกวดปลาสวยงาม นี่ ไปเข้าไปดูกัน
เฮ้ยเธอหรือมันกัดกันจริงๆวะมึงดูแผ่นหลังไอ้ตัวนั้นดิกับข้างหน้าไอ้ตัวนี้ ไปตักอันนี้แล้ว
ไปดิ เราก็จะมาต่อแถวซื้อบัตรก่อนนะครับบัตรละ10 บาทที่นี่
40 บาท
โอเคไปต่อกัน
บ่อนั้นมีปะวะ
บ่อนั้นไม่น่ามีนะ
ตักได้ไหมตักเอาอันใหญ่
เฮ้ย ขอบคุณครับ
เฮ้ย เธอดูเราได้อันนี้
สกอตไบรท์พอดีเลย เอาไปกินเฮ้ยแล้วเราก็จะเดินไป โยนห่วงนะครับห่วงปลากัด
ไม่วันนี้เราบอกว่าจะอะไรนะ500 อ่ะ
ทำ challenge 500 บาทได้อะไรบ้างที่งานเกษตรนะครับ
ตอนนี้ใช้ไปแล้ว40 บาทนับไหม
นับ
นับเหรอ
40 บาทนับ ไปเลยเดี๋ยวไปซื้อโอเค
เราหมดไป60 บาท
60 บาทแล้วตอนนี้ก็คือจะมี
เหลือ440 บาท
440
แล้วก็ไปโยนหัว20 บาท
ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในการ
หาของกิน
ช่วงโซนของกินแล้วนะครับ ก็จะมีของกินแบบ เยอะมาก
อาจจะกินอะไรดี
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรก่อนดีกินหมูยอก่อนมาหมูยอมาเท่าไหร่นะ40 บาท
บาท
ลองชิมดูเป็นไงบ้าง
เหลือเท่าไหร่วะ
400พอดี รสชาติเป็นไง
ก็หมูยอ
แวะซื้อทาร์ตไข่มาร้านพระนคร
เขาบอกว่าเป็นร้านดังในติ๊ก
เป็นไง ใช่ซื้อมาเท่าไหร่กี่อัน
50 บาท
บาท
เธอแบบว่ากรอบ
ครัวซองอันนี้ครัวซองช็อกโกแลต
ตกเริ่มต้น
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
นี่
ก็โอเคอยู่เป็นครัวซองอ่ะ
ทาร์ตไข่ดั้งเดิม ชิม
ลองชิมดู ตัวใหญ่มาก เข้าไป บอกเลยว่าที่นี่คนเยอะมาก
100
เราก็เดินครบรอบ งานเกษตรเรียบร้อยแล้วนะเดินแบบจนทั่วงานเลย ก็ได้ของกินมาประมาณนึงถือว่า
เราใช้งบไม่หมดด้วย
ไม่เกินงบ เราตั้งไว้500เราใช้ประมาณ400 บาทประมาณ400อ่ะ ก็ได้ของกินมามีอะไรบ้างอ่ะ
อย่างแรกที่เรา
อันนั้นเลย
อันนั้นก็ อะไรทาร์ตไข่
อันนี้ทาร์ตไข่อันนี้อร่อยนะ
เราซื้อเท่าไหร่นะ
เราซื้อไป50 บาทเราซื้อ50 บาทเรา
อันเนี้ย
อร่อยนะร้านนี้ร้านทาร์ตไข่พระนครโอเคไม่หวานมากรสชาติกำลังดี
ทาร์ตไข่50 บาท แล้วก็เกี๊ยวกุ้ง50ที่มันดังๆอ่ะ
อันนี้เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวต้ม อยากรู้รสชาติเหมือนกันว่าเป็นยังไง
เนี่ย ที่มันเป็นอย่างเงี้ย50 บาท
มีอะไรอีกต่อไป
ออคโตปัส
อันนี้ออคโตปัสเราซื้อมา100 บาทนะเป็นไซส์ M ก็
น้ำจิ้มเขาแยกน้ำจิ้มให้
<laughs> เราทำหกไปแล้ว เป็นแบบขนาดพอทานนะสำหรับ 2 คนก็น่าจะได้อยู่โอเค
เนี่ย ที่มันดังๆในติ๊ก
เดี๋ยวลองชิมสิลองชิมนี้ก่อนเลย
นี่เหรอ เธอทำไมมัน
ใช่ไหม ไม่ค่อยได้รสชาติน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเขาจิ้มให้
<laughs> โอเคดีขึ้นมาหน่อย
ต่อไป
<laughs> อันนี้เป็นโรตีกรอบมาเลย
อะไรนะ ไม่ใช่เขาเรียกว่า
อะไร
โรตีทิชชู่
โรตีเอาอีกได้ ลองชิมเธอชิมก่อนเธอชิมก่อน
เธอ ไม่เอาฟันให้เธอ
กรอบมาก
กรอบไหม
กรอบมาก ก็ใช่เกี๊ยวเราไม่ชิมเกี๊ยวน้ำ ส่วนใหญ่ที่นี่เขามาเปิดแบบร้านดังๆเขามาเปิดเยอะเลย
จะใส่อันไหน
ต่างกันยังไงอะเอาแบบซอสดำดีกว่า <laughs> เอาสีดำ
ก็ชิ้นใหญ่นะ ใหญ่ไหม
อืม
อร่อยไหม
อ๋อ มันก็เด้งๆเหรอ อร่อยดี
กุ้งน้ำกุ้งนะ
ไม่เห็น อืม เป็นกุ้งอร่อยอร่อย
อืม
อืม
เหลือคนละสอง
คืออะไรอ่ะคนละสอง อันนี้สตรอเบอรี่แก้วละ25 บาท ก็ หวานนิดนึงแต่ก็โอเคเราชอบหวาน ได้อยู่ ไป เราก็จะไปกินกันแล้วนะ อันนี้พี่ฝากซื้อ <laughs> ซื้อมาโลนึงโอเค บ๊ายบาย เราขอตัวไปกินก่อนนะครับ
เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลองถ่ายดู
อืม
มันก็จะงงๆนิดหน่อย
ไปละบ๊ายบาย